เหมือนคืน ร้องไม่เป็น <laughs> ให้สาย
สวยดังเดิม ปล่อยฉัน
หิวใจ
ของอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้ฉันหิวข้าว
ค่ะ ไม่หิวใจและหิวข่าว
<laughs> อ่ะไป ตอนนี้อยู่ที่บ้านงานนะครับ งานบวชคุณต้าคุณปูคุณปืนนะครับ บ้านงานอยู่นู่น แต่ว่าที่เรามากินข้าวเรามากินที่บ่อนไก่ แต่ว่าเออเขาใช้ชื่อว่าสนามซ้อมไก่ชนนะ ก็น่าจะเป็นสนามซ้อมควรแล้ว <laughs> เออเรียกไม่ถูกก็มั่วตามป้ายไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแห่ อ่า แห่เรือไปนะครับ เจ้าภาพนัดแห่เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้เราถึงงานไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาเด็กๆกินข้าวก่อน ได้อะไรกินครับ
เอาวันดี
โอ้
ปัง
Test test test
เดี๋ยวรอข้าวแป๊บหนึ่งเขาเตรียมข้าวอยู่นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบหนึ่งสองสาม อรุณสวัสดียามเช้าเช้าในช่วงนี้
<laughs> มีตอบโต้ไม่ตอบโต้
ก็หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตามหมายกำหนดการของเรา
เกี่ยวกาดหนูเกี่ยวกาด จะไม่ยอมเป็นฝ่ายโดนคนเดียว
นะครับเราก็จะนำนาคไปอุปสมบทณวัดโค้งสนามเป้า
เอ้ยได้ข่าวเมื่อคืนคุณได้เยอะนี่ หารเท่าไหร่หารเท่าไหร่
เจ็ดนาฬิกานะช่วงนี้นะครับใคร
สามอ่ะสาม
หารสาม
ประจำหน้าที่อะไร เดี๋ยวเราเตรียมเตรียมตัวนะครับ standby รถนะครับ
ไม่อยากพูดเรื่อง challenge เลยอ่ะ
<laughs> ทำไม
รถจอดอยู่ข้างในเลยนะครับ
challenge ปวดหลังแชมพูขมิ้นอะไรนะขมิ้นชัน
ใครที่มีหน้าที่ขับรถ
เออ
เราวิ่งไปเลยหยิบปึ้ง
เดี๋ยว
ว่าไหนวะ
นำรถ
ตอนตอนที่ครูถ่ายมองหาสี่รอบ
ลาก รถลากเรือออกมา standby ตรงนี้ช่วยกัน
มันอยู่ที่เซนส์มันอยู่ที่เซนส์เออ
เคลื่อนของต่างๆนำขึ้นรถนะ
เอออ่ะ
เพราะช่วงนี้ก็หกนาฬิกานาฬิกา
บันเทิง
ไปครับกินข้าวครับ
ตรง นะครับจะเคลื่อนขบวนจาก
นี่โชคดีที่เขาคนให้
ขบวน
คนนี้ไม่ใช่คนครับ
นำนาคทั้งสามองค์นะ
อ่ะมาข้าวได้แล้วลูกไป
ไปอุปสมบทนะจาก ฉลองกันเป็นไง
ตอนนี้มีตัวเลือกหลายอย่างนะ
นะฮะ ช่วงนี้ก็
ทั้งแกงทั้งข้าวต้ม ข้าวต้มก็น่ากิน ข้าวผัดก็น่ากิน
ทางทีมงานประถมอินดี้ก็พร้อมนะแต่งองค์ทรงเครื่อง
อันนี้นะคะต้นหอมผักชีอยู่นี่นะคะอันนี้แตงแตงกวาใส่ อันนี้ค่ะ
เรียบร้อยนะครับทางเจ้าภาพอยู่ตรงไหนกันบ้าง
หนูหนูอันนี้ฟรีนะลูก หยิบได้เอาไปเลย นี่น้ำในตู้นี้ฟรีนะ หยิบได้เอาไปเลย
นะครับก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรานำ
อืม หยิบได้เอาไปเลย
รถ หรือว่าเรือที่จะประดับประดาเรือนั่นเรือนี่เนาะยังไงก็
นั่งค่ะไม่ได้เอาดากมาไงคะ นั่งค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่
มาถึงแล้วนึกว่าเจ้าภาพหลอกว่าแห่เจ็ดโมง
เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับยังไงก็
อ๋อ เมื่อกี้พิธีกรโฆษกเขาบอกว่าแห่เจ็ดโมงเหมือนกัน
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะสำหรับท่านจราจรทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราจะ
เพราะว่าเรามาถึงหกโมง หกโมงกว่าๆแล้วมันก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ
เคลื่อนขบวนต้องใช้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เสียงเพิ่งเริ่มดัง
ดูแลด้านจราจร
คนก็เพิ่งเริ่มมาตอนที่เรามาถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับเหมือนมาถึงพร้อมกันเลย
โบกรถ โบกราว่าจะเข้าจะจอดตรงไหนเพราะเช้าๆกันสามองค์
โอเคกินข้าวกันก่อนครับ เป็นไงข้าวผัด
นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะเราก็จะได้พระถึงสามรูปนะครับตอนนี้
ไปเรียกพี่มาด้วยแต่งหน้าไม่เสร็จเลยเขาจะออกแห่กันแล้วเนี่ย
เรากำลังแต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่นะครับเจ้าภาพจ๋าอยู่ตรงไหนจ้านะครับออกมาบัญชาการหน่อยจ้า
เออ ดูดูมันดูมัน เนี่ย คนสวยก็เงี้ย
เมื่อคืนผมหนีกลับก่อนเพราะว่า
พอเขาแห่เสร็จแล้วเขาแห่แล้วก็เริ่มแห่ไม่ได้กินข้าว
โอ้โห มาตั้งแต่
สะเงาะสะแงะอีก
บ่ายสองโมงเนาะ